คลิปนี้นะคะบิงจะพาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งกันที่สำเพ็งค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปมานานนานนะคะ บอกเลยว่ารอบนี้ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมาเพียบ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่เราบอกเลยคือเราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวเราจะมา haul ให้ดูนะคะ ก็คือเราจะพาไปช้อปปิ้งสำเพ็งหลังจากที่เราไม่ได้ไปมานานมากแล้ว นานจนแบบว่าโอ้โหคลิปแรกๆ ซึ่งเราจะไปอัปเดต วันนี้ก็เลยอยากจะไปช็อปซะหน่อยว่าช่วงเนี้ยมันมีอะไรอัปเดตบ้างแล้วก็อยากไปซื้อ accessory ต่างๆนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยอย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยคือคลิปนี้เนี่ยบิงจะมาทดสอบรองพื้นของ l'oreal ด้วยนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ l'oreal Paris Infallible 24 Hour Matte Cover นะคะ SPF 20 PA บวกบวกบวก Foundation แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะ Infallible Oil Killer High Coverage Powder นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้คู่กันนะคะ แล้วจะมาดูว่ามันคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีขนาดไหน แล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยมันแบบช่วยเรื่องแบบไม่เลอะแมสด้วย เอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ไว้ก่อนนะคะ ตัวแรกที่บิงจะใช้ลงผิวกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราทากันแดดเรียบร้อยแล้วเราจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ l'oreal Paris Infallible 24 Hour Matte Cover รองพื้นผิว Matte SPF 20 PA บวกบวกบวก เป็นตัวในตำนาน เดี๋ยวเราเริ่มลงเลยค่ะ บิงจะใช้เป็นสี 110 นะคะ จะเป็นออกโทนเหลืองๆ อุ๊ย matte มาก matte มากแม่ นี่คือ texture หลังลงรองพื้นไปเทียบกันดูดิอีกข้างนึงอะคือข้างนี้ลงไปคือไม่มีความแบบมันเลย คือเรียกได้ว่าเหมือนทาแป้งสำหรับรองพื้นอันนี้ของ l'oreal เฉดสีเยอะมาก มีให้เลือกถึง 16 เฉดสี ก็คือเรียกได้ว่าทุกโทนจะชมพูจะติดเหลืองอะไรใด ๆ มีหมดนะคะ คือบิงว่าน่าจะตอบโจทย์กับสภาพอากาศ แล้วก็คนผิวมันแบบเรา วันนี้เราก็เลยเลือกไปสำเพ็งนั่นเอง ตอนนี้กี่โมงคะ
2 โมงค่ะ
คือมันก็ใกล้แบบช่วงร้อนแล้วใดๆ ซึ่งเราก็ต้องหาตัวช่วยในเรื่องของแบบงานผิวเนาะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแบบงานไวต่อไปเดี๋ยวเราจะลงตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ l'oreal นะคะ l'oreal Paris Infallible Oil Killer นะคะ เป็นแป้ง matte ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งเขาบอกว่าคุมมันยาวนานถึง 24 ชั่วโมง แล้วก็ทำให้หน้าแบบ matte ไปเลยไม่เลอะแมสนะคะ ใช้คู่กับตัวรองพื้น Foundation เมื่อกี้อันเนี้ยก็คือจะแบบเลิศมาก เขาบอกว่าปกปิดขั้นสุดเป็น matte finish นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะมี UVA UVB ในการช่วยเรื่องกันแดดด้วยมี SPF ต้อง 32 PA บวกบวกบวกแป้งอ่ะจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ สีที่บิงใช้เนี่ยจะเป็นสีเบอร์ 95 นะคะ จะเป็นออกโทนขาวเหลือง ซึ่งวันนี้หน้าเราจะเน้นเรื่องของการ matte แล้วก็ปกปิด เพราะฉะนั้นใครมีปัญหารอยดำรอยสิวอะไรต่างๆนานาคู่นี้จะเป็นอะไรที่เลิศมาก หน้าโคตรกริบอะ สำหรับหน้าวันนี้นะคะ เราก็จะออกไปสำเพ็งลุคประมาณนี้แล้วกันก็แบบว่าไปเบาๆ แต่ว่าหน้าเราเนี่ยจะต้องเน้นความเป๊ะนะคะผิวมันสวยมั่นไม่สิวนะคะ เพราะว่าคู่นี้เลยงั้นเดี๋ยวเราลองออกไปทดสอบกันเลยจ้า พร้อมไปสำเพ็งค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสำเพ็งแล้วนะคะ อย่างแรกคือใส่แมสก่อน เอาสีขาวไปเลยแล้วกันจะได้เห็นชัดๆเนาะ
ใช่
ว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วไปเลยค่ะ ก็ถ้ามาสำเพ็งนะคะ เราจะจอดรถตรงไหนนะ ตึกนี้ตึกอะไรนะเมื่อกี้
นิปปอนเซ็นเตอร์
ไม่ใช่ ตรงสี่แยกเลย เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าจอดรถตรงไหนชั่วโมงละ50วันเนี้ยที่เรามาสำเพ็งอ่ะเราตั้งใจว่าเราจะมาซื้อเป็นของจุกจิก accessory เอาไปแบบว่าทำนู่นทำนี่แล้วมีแผนซื้อได้ไหมคะคนนี้
มีค่ะจะซื้อของไปหาทำที่บ้านแก้เหงา
เอาอีกแล้วมึงนักประดิษฐ์อีกแล้วสุดยอดนักประดิษฐ์
นักประดิษฐ์เป็นนัก DIY อะค่ะ
วันหนึ่งมึงจะทำกี่อย่างคะ
ก็จะถักกระเป๋าด้วยทำ ก็ทุกอย่างสารพัดว่างๆ
วันนี้มาวันจันทร์ก็เลยคนน้อยก็ถือว่าน้อยนะเดี๋ยวนี้คนน้อยมากเลยนี่คือการไม่ได้มาหลายปีปกติเมื่อก่อนสำเพ็งนี่เดินชนกันให้คลุกคลักเนี่ยนะตรงเนี้ย แต่ตอนนี้คือคนก็น้อยอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าจะไปช็อปอะไรบ้าง
เย็นตาโฟหม้อไฟ
ตายตายตาย เติมน้ำก่อนให้ร่างกาย ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินมาก่อนซึ่งถ้าปกติอะถ้าบิงจะมาเดินช็อปบิงก็จะเดินเริ่มจากตรงนี้ที่เราจอดรถแล้วเราก็เดินมาด้านหลังมันจะเป็นตรงธนาคารกรุงเทพสาขาสำเพ็งแล้วเราก็เริ่มเดินจากซอยเนี่ยพอตรงนี้ปุ๊บแล้วทุกคนก็เริ่มเดินจากซอยเนี้ยแล้วก็ตรงยาวไปเรื่อยๆเลยเราจะได้ไม่ต้องเดินย้อน โอ้ยขนตาเยอะเวอร์
รู้แล้ว
เดี๋ยวก่อน
นี่เลยตรุษจีนปีนี้เลย ขนตาหรือผ้าม่าน
เฮ้ยถูกมาก75อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้ชอบมากขอนะเนี่ยลองก่อนลองไปลองก่อนสีนี้น่ารักดี
สีสวย
ได้แล้วนะคะร้านแรกค่ะเดี๋ยวไปฮอลให้ดูนะคะว่าได้อะไรบ้างแต่เดี๋ยวต่อไปเราไปหาอ c เซสซอรี่ตรงนี้กัน ร้านนี้น่ารักที่คาดผมแตกแตนเวอร์อุ้ยอันนี้น่ารักมากสีมันถูกต้องอ่ะ45 บาทแล้วก็อันนี้45 บาทอุ้ยน่ารักดูดิเฮ้ยสีนี้ก็น่ารักอ่ะเอาไปทุกสีเลยแม่งเลือกไม่ถูกก็เนี่ยเอามาทุกสีค่ะ อุ้ยดูดิถูกต้อง อะไรนะอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักอันนี้ก็น่ารักนะอันนี้น่ารักน่ารักอยู่นะ145ไป
เป็นไง
1,900ค่ะหลักสิบหลักร้อยก็รวมเป็น1,900ได้ ไปต่อค่ะ ร้านนี้ก็คือ10 บาททุกชิ้นแต่ว่าต้องซื้อ12 ชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มค่ะเริ่มเลย อันนี้น่ารักมาก
ยังอ่ะ
นี่นะคะชิ้นละ10 บาทก็น่ารักนะ10 บาทเองอะเนี่ยพวกกิฟต์ต่างๆใดๆตอนนี้ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วนะคะเราจะให้ดูผิวนะยังโอเคอยู่นะเนี่ยอะเฮ้ยไม่มันอยู่นะปกติก็คือเมือกไปแล้วถ้ามาสำเพ็ง อุ้ยอันนี้น่ารัก อุ้ยน่ารักนะเนี่ย นี่คือแบบดงหมวกตาแตกมากเวอร์ ทุกคนคือพี่จะบอกว่าร้านหมวกร้านเนี้ยคือเรามาซื้อหลายรอบแล้วแล้วจะบอกว่าหมวกเยอะมากแล้วราคามันแค่แบบ150อะไรเงี้ยแล้วมันน่ารักไงช่วงนี้มันจะเป็นเทศกาลช่วงแบบใกล้ summer ใกล้ไปแบบว่าว่ายน้ำช่วงแบบว่าจะสงกรานต์เนี้ยเราก็ต้องมาซื้อเก็บไว้ก่อนน่ารักหลายอันมีหลายทรงให้เลือกเนี่ยอันเนี้ยน่ารัก ฉันว่าอันนี้น่ารักวะ
น่ารัก
80 บาท
รับ
รับเนาะ
รับเลย
รับไปเลยอ่ะ ล่าสุดค่ะสีนี้สวยนะสีนี้สวยนะ อุ้ยวิกเยอะมากแม่วิกเยอะมากจริงสีนี้น่ารักอะ
นะ
ตอนนี้เราก็ช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสำเพ็งรอบนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะซึ่งเดี๋ยวบิงจะกลับไป haul ให้ดูว่าเราได้อะไรแต่ละชิ้นน่ารักขนาดไหนนะคะก่อนไปคือเราขอแบบดูรองพื้นก่อนที่วันนี้เราใช้รองพื้นกับแป้งมาส่วนตัวนะคะคิดว่าแบบมันก็ทนอยู่นะเพราะว่าดูตรงหน้าผากดิถ้าปกติคือบิงเป็นคนหน้ามันมากคือถ้าออกมันแบบเนี้ยแบบนึงมันจะมันมากๆแล้วยิ่งแบบอากาศร้อนๆแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะคะว่าของบิงอะว่ามันเลอะหรือเปล่าคือจริงๆอะเท่าที่เราดูอะมันก็ยังแบบมีเลอะเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังมีเลอะแต่พอเมื่อเทียบกับอีอูปุ๊บอีอูใช้วันนี้ใช้รองพื้นอันนึงมา
อันนึงมานึกว่าดินเลยนะ
ไม่เดี๋ยวเราเทียบให้ดูแต่ว่าของบิงบิงว่ามันก็เหมือนมันจะเลอะแต่เป็นพวกลิปสติกหรือว่าปัดแก้มมากกว่าแต่ถ้าถามว่าแบบโดยรวมเราก็รู้สึกว่ามันยังโอเคอยู่นะเนี่ยถ้าให้ดูแบบผิวมันก็เป็น matte ที่ดูโอเคไม่ matte เกินแล้วก็แบบไม่มันเกินอย่างอันเนี้ย คุยดูดิ แล้วสีไม่ drop นะคะสีแบบเป๊ะมากอ่ะโอเคค่ะตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะมา haul ให้ดูนะคะว่าเมื่อกี้ที่ไปช้อปปิ้งมาได้อะไรมาบ้างก็คือแต่ละชิ้นแบบหลักร้อยเดี๋ยวเราเริ่มจากของที่เราชอบที่สุดเลยคือหมวกอันนี้ดีมากเหมือนถ้าสมมติว่าอันเนี้ยไปยืนที่แบบอิตาลีได้ไหมคาปรีได้หรือว่าไปเดินแบบว่าตามแบบพัทยาก็ได้มันดูแพงอะแล้วก็ใส่กับเดรสสีดำ280 บาทนะคะอันนี้ค่ะใบที่2ค่ะอันนี้น่ารักอันนี้คือตั้งใจว่าจะซื้อมาใส่แบบเล่นๆอะวันที่แบบว่าเหมือนอยาก match กับ look อะไรเงี้ยอันนี้มันประมาณเท่าไหร่พลอย160ส่วนอันเนี้ยโคตรน่ารักอันนี้เป็นอันที่เห็นแล้วเราอยากได้มากที่สุดเนื่องจากว่าตรงริบบิ้นเป็นสีชมพูด้วยแล้วบิงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องไป match กับ look แล้วน่ารักหลาย look แน่ๆคือถ้าฉันแต่งตัวอย่างนี้เข้าไหมเข้าแบบนี้เข้าอันนี้ก็เหลือละอันนี้160 บาท แล้วก็อันสุดท้ายที่ได้มาเป็น80 บาทนะคะอันนี้80 บาทเนาะเป็นแบบหมวกที่รัดอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบแนวเอาไว้ใส่กับบิกินี่ริมหาดไหมในราคา80อันนี้คือได้มาเยอะสุดนะคะก็คือร้านที่แบบเข้าไปแล้วงงมากว่าซื้ออะไรขนาดนี้คือที่คาดผมเรียกได้ว่าเอามาทุกสีคือแบบที่คาดผมแบบนี้บิงรู้สึกว่ามันได้ใช้แล้วแบบไม่ค่อยเจอสีแบบนี้ไงที่เราซื้อมาเราก็เลือกสีแบบนี้มาจริงๆอ่ะสีแรกที่อยากได้เลยคือสีฟ้าราคา45 บาทมันไม่ค่อยเหมือนที่ไหนแล้วมันใส่แล้วมันน่ารักอ่ะเนี่ย สีฟ้าคือแบบเด่นเลยอะคือได้มากแล้วก็สีเขียวสีมันดีอะ40 บาทประมาณเนี้ย น่ารักอะจะบอกว่าใครจะซื้อที่คาดผมอะบางอันที่มันสูงไปมันใส่แล้วมันไม่ค่อยสวยแล้วว่าประมาณเนี้ยกำลังดี อันนี้คืออันที่บิงชอบสุด45 บาทเป็นอันแรกที่เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบยังไงก็ต้องซื้อให้ความรู้สึกแบบว่ามีความเป็นสาวสปอร์ตอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามัน match มันน่าจะน่ารัก อันนี้ก็เป็นสีของร้านนี้นะคะแต่ว่าต่อไปที่ได้มาเยอะมากคือจริงๆร้านเนี้ยบิงเคยไปซื้อเขาหลายรอบแล้วแหละเราชอบไปซื้อพวกที่เป็นเพชรเพราะเรารู้สึกว่าของร้านเนี้ยน่ารักแล้วมันก็มีหลายแบบแล้วเราก็ใส่แบบหวานๆบางทีแบบชอบซื้ออันนี้มาแล้วก็ไป complete look กับชุดที่มันดูหวานๆแต่เรียบๆอย่างเงี้ยบางทีแบบใส่เสื้อเป็นแบบผ้า silk แล้วเราก็ใส่ที่คาดผมสักอันนึงมันก็จะได้ลุคดูแพงขึ้นมาแล้ว อันต่อไปที่เราได้มาอันนี้ก็เหมือนแบบเอาไว้ติด complete look ในแต่ละวันในแต่ละลุคไปก็จะเป็นพวกโบใดๆคืออันนี้ก็ชอบซื้อเหมือนกันซื้อเยอะมากแล้วเวลาบิงทำผมใช่ปะบิงก็จะมัดเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเวลาเรามัดเสร็จอะเราบิงก็จะติดโบตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมอะ มันก็จะแบบเนี่ยเห็นปะมันก็จะดูน่ารักแล้วอะเห็น มันก็เป็นเหมือนอะไรที่เอาไว้เป็นตัวช่วยในเรื่องของการ complete look แต่สีที่แบบอยากให้ทุกคนซื้อคือเป็นพวกสีดำเพราะมันจะใส่กับเสื้อผ้าง่ายมากแล้วพอเราติดไปปุ๊บเขาจะคือเด่นเลยร้านนี้หมดไปเท่าไหร่นะร้านนี้หมดไป1,900แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้70 บาทอันนี้เป็นแนวแบบแบลๆสีน่ารักดีเลยซื้อมาเผื่อเราใส่ชุดแบบสีขาวเดสเรียบๆเราก็ติดอันนี้ไปเลยแล้วก็ร้านเนี้ยไล่มาก็จะเป็นพวกกิฟต์แบบนี้แต่ว่าร้านเนี้ยบิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมี detail นิดนึงแล้วมันแบบไม่ค่อยกองแกงจากที่ซื้อมาใส่ก็คือแบบใช้ได้นานแล้วก็อันนี้ที่ได้มาก็เป็นแบบกิฟต์ต่างๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ที่มาคืองานเพชรสังเกตจาก Prada ต่างๆคือถ้าแบรนด์ไหนไม่มีเพชรไม่ได้เพราะฉะนั้นเพชรมันมาตอนนี้เพชรมันต้องซื้อนะคะเราก็เลยซื้อเพชรมาเยอะมากๆอันนี้ก็50พังละหนึ่ง
ฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ดอกไม้ไม่ได้รดน้ำเหรอ
มัน <laughs> มึงมันไม่ตรงปกปะวะทำไมควรจะเป็นอย่างนี้ปะวะ ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ไหนลองใส่สองข้างดิ อ่ะแล้วสมมติกูติดกิฟต์อันนี้เข้าไปปุ๊บ เฮ้ยพอใส่ออกมาแล้วน่ารักอยู่นะเนี่ยดูดิ ต่อไปสิ่งที่ได้มาก็คือร้าน Hairpiece ซึ่งปกติคือถ้าสั่ง Hairpiece ออนไลน์มันจะไม่เห็นของจริงแล้วคือเราซื้อมาหลายรอบมากแล้วมันก็แบบไม่ค่อยตรงปกเนาะสีอะมันไม่ได้เทียบแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันแพงแล้วเราก็เลยไปดูว่าแบบมันมีแบบไหนบ้างก็เลยได้มา3อันที่คิดว่าน่าจะใช้ในการทำงานได้นะคะก็ได้มาอันแรกเป็นหน้าม้านี้ หรอวะ กูซื้อมาทำไมก่อน กูคาดหวังอะไรจากสวิกอันนี้ เฮ้ยแต่สีทำไมมันตรงเนี้ย โอ้ my god สีตรงมาก เดี๋ยวก่อนจัดผมก่อน ขอเวลาเซ็ตผมแป๊บ เอาเป็นว่าเราพยายามแล้วนะคะ ก็คือสีตรงมาก อันต่อไป มึงแน่ใจนะสีนี้สีผมกู เฮ้ยมันก็ตรงอยู่นะเนี่ยสีอะสีคือเป๊ะอะหุยเหมือนกับเป็นผมยาว อ๋อ อีกอันนึงได้เป็นแบบโพนี่มาแต่เป็นสีเดียวกัน คือดีใจที่เขามีสีเนี้ย เพราะมันแบบแอบเป็นสีที่เหมือนแบบ ยากหายากนิดนึงอะตรงเลย อันนี้เอาไว้แบบว่าทำลุคนี้นะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้าน 10 บาทที่เราได้มา ซึ่งเราก็ได้แบบเป็นพวกสร้อยมา แล้วก็เป็นพวกกิ๊บแบบเนี้ย คือเป็นกิ๊บที่บิงติดบ่อยไง บิงก็เลยซื้อมาเยอะๆเลย เพราะว่ามันหายบ่อยด้วย แล้วก็ได้สร้อย ก็คือได้อันนี้มาเป็นดาวแบบนี้ แล้วก็ได้เป็นพวกกิ๊บแบบนี้ คือจะบอกว่ามันก็แอบเป็นเทรนด์ช่วงนี้ เอาไว้ติดแบบครึ่งหัวใดๆอะไรเงี้ย ก็เลยได้นี้มา 2 อันอะ10 บาท ถูกมาก แล้วมันดูแพงได้ไง ดีใจที่สุดในวันนี้คือได้ผมเนี่ยแหละ แล้วมันดีเหมือนคนผมยาว แล้วก็สุดท้ายเราได้ร้านเล็บมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นเล็บแบบสไตล์เล็บต่อแหละ แต่คือหลังๆก็ต่อเล็บแบบนี้บ่อย เพราะว่ามันง่ายดีไง ราคา 70 55ป่ะ70 ประมาณเนี้ย60 70เนี่ยมันก็จะมีหลายอันอยู่ในนี้ บิงก็ซื้อเป็นสีเล็บธรรมดาแบบมนๆมา แล้วก็เป็นแบบฝอ แล้วก็ได้อันนี้มาเป็นแบบสายฝอ เล็บนางพญา มันก็ฝอเลยนะอันเนี้ย โหโคตรโคตรแซ่บอะ แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ เป็นร้านที่แนะนำถ้าสมมติใครแบบจะหาของพวกติดเวลาแบบเฮ้ยแต่งนงแต่งหน้าใดๆ พวกแบบอย่างเงี้ยร้านนี้จะเยอะมาก จริงๆมันคืออุปกรณ์ติดเล็บเนี่ยแหละ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็พาทุกคนไปช้อปปิ้งสำเพ็งแล้วก็มา haul ให้ดูก็คือถือว่าได้ของเยอะเช่นเดิม ตอนแรกไปคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องไม่ได้ของเนี่ยเลย ก็คือถือว่าได้มาก็เซอร์ไพรส์อยู่แล้วก็หลายชิ้นคิดว่าน่าจะได้ใช้นะคะแล้วส่วนอัปเดตผิวหน้าก่อนเฮ้ยเอาตรงๆปะคือรู้สึกว่าแบบเป็นรองพื้นที่จากการใช้มาตั้งแต่เช้าใช่ปะอันนี้ก็ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว6ที่เรากลับบ้านใดๆมา สิ่งที่รู้สึกเลยคือรองพื้นบางอันอ่ะมันจะมีความพอใช้แล้วอ่ะระหว่างวันมันจะมันมากใช่ไหมเพราะเราเป็นคนผิวมันแต่อย่างอันเนี้ยคือสำหรับบิงบิงรู้สึกว่าโอเคคุมมันถือว่าทำได้ดีมากเลยนะเนี่ยทุกคนดูหน้าดิถือว่าเป็นรองพื้นที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนผิวมันนะคะแล้วยิ่งใช้คู่กับตัวแป้งด้วยอ่ะอย่างที่รู้สึกเลยคือเลอะแมสถามว่าทารองพื้นขนาดเนี้ยเลอะติดแมสน้อยลงจริง ๆ แบบอากาศแบบนี้ทารองพื้นเยอะ แล้วเราก็แบบโอเคออกไปข้างนอกต่างๆ ก็ถือว่าเลอะแมสน้อยมากเลยนะทั้งวันนะคะไม่ได้touch up เพิ่มแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยส่วนตัวคิดว่าแบบผิวแบบโอเคมากเลยอะตอนเนี้ยแล้วพอเราไปส่องกระจกเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันได้ว่ะ มันดูแบบทุกอย่างมันดูแบบเซ็ตลงตัวสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับตัว l'oreal Paris Infallible 24 Hour Matte Cover รองพื้นผิว matte นะคะ ขนาด 35 ml ราคาปกติจะอยู่ที่ 449 บาท ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัว l'oreal Paris Infallible Oil Killer แป้ง matte ราคาจะอยู่ที่ 199 บาทนะคะสำหรับคนที่อยากได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์ไปลองได้เลย อย่างรองพื้นมี 16 เฉดสี แล้วก็แป้งมีอีก 6 เฉดสีให้ทุกคนเลือกนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยแอบบอกนิดนึงสำหรับคนที่ดูแล้วอยากได้นะคะ ตอนนี้ l'oreal เขามีโปรโมชั่นรับปีเสือบอกเลยลดแรงมาก อย่างรองพื้นอย่างเงี้ยลดเหลือแค่ 299 จาก 449 ลดไปเท่าไหร่ อุ้ยเกือบ200 นะ เกือบ200อะตกเลขกันหมด โอเค ส่วนอีกอันนึง อันนี้นะคะ แป้งเนี่ย จากปกติ 199 เหลือเพียง 169 บาท แล้วคือตะลงตลับอะไรใดๆอะโอเคเลยแบบเลิศนะคะทุกคน ใครอยากได้พุ่งตัวไปตำด่วนนะคะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บอกเลยว่าลองใช้แล้วติดใจจริงๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองนะคะ ใครเป็นคนผิวมันเหมือนกัน หน้ามันมากระหว่างวันเอาไม่อยู่ อยากได้รองพื้นที่ยังคงแบบดูผิวสวยอยู่บิงว่าเนี่ยตอบโจทย์และปกปิดได้ดีด้วยสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด